สวัสดีครับ สวัสดี FC ฟาร์มวัว Channel ของฟาร์มภูพยัคฆ์เขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ในการทำคลิป ในระยะนี้ก็มีภารกิจนะครับในการ ทำ วัวไทยท้องบีฟมาสเตอร์นะครับ อยู่เยอะพอสมควรนะครับที่จัดส่งตาม สัญญาซื้อขายของคุณลูกค้าเรานะครับ ของฟาร์มภูพยัคฆ์เขาใหญ่ หน้าหนาวแล้วนะครับหน้าหนาวแล้วนะครับมี หมอกจางๆตอนเช้ามีหมอกจางๆตอนเย็นกับเจ้าซูสพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์ของเรานะครับ วันนี้เปิดหัวมานะครับกับบีฟมาสเตอร์เหมือนเดิมมีคนที่ถามถึง บีฟมาสเตอร์ที่เป็นโครงสร้างเขาเรียกว่า โครงสร้างใหญ่ของวัวยุโรปว่ามีไหมนะครับ เยอะเลยนะครับถามเข้ามาเยอะเลยในภาพเป็นวัวไทยนะครับเป็นวัวบีฟมาสเตอร์นะครับที่ผสม วัวไทยแล้วได้ลูกออกมาเป็นตัวนี้ก็คือลูกผสมบีฟไทยนั่นเอง ตัวนี้ ตัวเขาจะไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเก็บไว้ที่ฟาร์มนะครับก็เลยเก็บไว้ที่ฟาร์มตอนนี้ท้องแล้วนะครับท้องคาสโนวาด้วยนะครับ รอลุ้นลูกกันรอลุ้นลูกกันนะครับ ตลอดมาเนี่ยเราทำคลิปแล้วก็ทำเกี่ยวข้องกับวัวไทยมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มี FC นะครับแล้วก็มีลูกค้าบางกลุ่มถามถึง วัวสายเลือดยุโรปนะครับสายเลือดยุโรปวัวสายพันธุ์ยุโรปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาโลเล่แองกัสแบงกัสหรืออะไรก็ตามแต่นะ ที่มีถามเข้ามาว่าที่ฟาร์มมีไหมนะครับมีไว้ offer ลูกค้าไหม ต้องบอกว่าเรามีแบบนี้ คือ เป็นลูกผสมบีฟมาสเตอร์นะครับกับ วัวนมสายพันธุ์ต่างๆนะครับโดยเฉพาะสายพันธุ์เจอร์ซี่นะครับแล้วก็ สายพันธุ์วัวแดงนะครับเจอร์ซี่นะครับวัวแดง ที่เป็นพ่อบีฟมาสเตอร์นะครับผสมกับแม่วัวนมเหล่านั้น โครงสร้างออกมาดีนะครับโครงสร้างออกมาดี สำหรับผมก็ มันดีนะครับตอนนี้ก็มีอยู่ หลายตัวนะครับที่ ผสม ให้กับลูกค้าอยู่นะครับมีทั้งแบบ สามสายเลือดนะครับสามสายเลือดก็คือ เป็นแองกัสนมนะครับ แล้วก็มีเล่นมนะครับ แล้วก็มีสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์เนื้อนมนะครับ เป็นลูกครึ่งออกมาแล้ว แล้วก็บีฟมาสเตอร์ใส่ก็จะเห็นในเหมือนตัวที่เห็นในภาพนะครับ สำหรับวัวสายพันธุ์ยุโรปที่เราจะนำมาใช้นะครับจริงๆเราใช้เพื่อการ เป็นแม่บล็อกนะครับเพื่อให้ ลูกบีฟมาสเตอร์ของเรานั้นนะครับ ได้โครงสร้างที่ใหญ่กว่า วัวไทย นะครับต้องเป็นที่ยอมรับเลยนะครับว่าโครงสร้างมันก็มีผลเช่นเดียวกันอันนี้ก็ ย้อนกลับไปในส่วนของวัวไทยเนี่ย ก็ดีเช่นเดียวกันนะครับที่ทำอยู่ก็ดีไม่ใช่ไม่ดีก็ work เหมือนกันแต่ไอ้นี่คือหมายถึง คนที่มีงบประมาณเพิ่มเติม นิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้แพงลิบลิ่วเหมือนกับเราใช้แบบเล่ใช้กัสใช้ แองกัส แบงกัสเนี่ยคือเราใช้พวกนั้น ไม่แพงถึงขนาดนั้นถ้าเป็นพวกนั้นเนี่ยเป็นวัวยุโรปที่มีราคาสูงนะครับมีราคาสูง แต่วัวลูกผสม3สายเลือดหรือมี เลือดวัวนมอยู่ด้วยเนี่ย ราคาก็จะไม่แพงมากนักแต่ว่าโครงสร้างเขาก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ ถือว่าดีพอสมควรเรทราคา อยู่ประมาณ 20,000 ปลายๆนะครับไปจนถึง 30,000 ต้นๆนะครับที่เราปล่อยออกไปเป็นวัวสาว3สายเลือดเนี่ยแล้วก็ มีบางท่านก็ให้ผสมท้องให้ก็จะอยู่เรทประมาณ 37,000 38,000 ประมาณนี้ผสม บีฟมาสเตอร์นะที่เป็นบีฟมาสเตอร์พ่อไทยๆเราเนี่ยแหละครับพวกเจ้าเสือพวกคาสโนวา บุชเชอร์อะไรเงี้ยครับเอ็มไพร์อะไรเงี้ยครับ ก็มีทำให้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นแยกเพศนะครับแยกเพศตอนนี้เราจะมีแค่ตัวเดียวก็คือเจ้าตอนโต้นะครับของลิสตี้นะครับตอนโต้ตัวเนี้ย น้ำเชื้อหลอด 4,000 กว่าลูกค้า จัดการน้ำเชื้อให้นะครับจัดการน้ำเชื้อให้ ก็ผสมให้ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือที่พูดมาทั้งหมดนะครับเป็นการตอบคำถามนะครับสำหรับท่านที่ถามเข้ามา ว่า วัวบีฟมาสเตอร์หรือลูกผสมบีฟมาสเตอร์ 50% ของเราที่ฟาร์มเนี่ยมีไหม มันก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าวัวไทยเราจะเต็มอยู่ วัวไทยเนี่ยแม่พันธุ์เราค่อนข้างน้อยลงแล้วนะครับค่อนข้างน้อยลงแล้ว เพราะว่าได้รับการ สนับสนุนจาก การทำวัววากิวไทยนะครับอันนี้ต้องเก็บไว้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ มี ลูกแองกัสไทยจากอีกหนึ่งบริษัทที่ดิวมานะครับก็จะใช้ไปในส่วนนั้นค่อนข้างเยอะแล้วก็บางส่วนก็เก็บไว้ให้ลูกค้าที่เป็นบีฟมาสเตอร์ด้วยนะครับตอนนี้วัวไทยก็เลยตึงๆหน่อยนะครับยังไม่สามารถที่จะเพิ่มเติมได้มากนะครับต้องรออีกสักระยะนะครับหลังจากที่เรามีการครบสัญญาของลูกฟาร์มที่นำไปเลี้ยงที่เป็นวัวไทยแล้วส่งกลับมาฟาร์มซึ่งจะครบสัญญากันตั้งแต่วันที่2พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็จะเริ่มมีมากขึ้นเหมือนเดิมนะครับอ่ะทีนี้ มาว่ากันที่เนื้อหาของคลิปนี้เลยนะครับ ลูกผสม3สายเลือดที่มีสายเลือดวัวนม วัวเนื้ออยู่แล้วแล้วบีฟมาสเตอร์ใส่เนี่ย ตัวเขาก็จะสวยประมาณนี้แหละครับ คือเอามาให้ชมนะครับว่ามีหลายท่านถามเข้ามาว่ามีไหมนะครับ ท่านที่ถามเข้ามานะครับลองดูหรือท่านที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปหรืออะไรก็ตามแต่ ลองดูนะครับว่า มันพอที่จะเป็นวัวในสเปคที่จะใช้เป็นแม่บล็อก ในการรับลูกบีฟมาสเตอร์ของท่านได้หรือเปล่า ความสูงนะครับอยู่ที่ประมาณ130ไปจนถึง135โครงสร้างเนี่ยนะครับถือว่าใหญ่ ใหญ่พอสมควรนะครับข้อดีของตัวนี้เลยก็คือ ลูกที่ได้ออกมานะครับลูกที่เอาบีฟมาสเตอร์ใส่ในครั้งนี้นะครับ จะไม่ต่าง จากที่ลูกที่ไปเกิดในชาโลเล่ไปเกิดในแองกัสในแบงกัส สักเท่าไหร่ นะครับไม่ต่างเลย ลูกเขาจะพอๆกันกับพวกนั้นนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างก็ยังเป็นคอนเซปต์ของภูพยัคฆ์อยู่เสมอคือราคามันต้องไม่แรงมาก 20,000 กว่าๆนะครับ 20,000 ปลายๆนะครับอันนี้คือวัวท้องว่างท่านเอาไปผสมเองได้เลยเรามีแบ่งอยู่ อันนี้คือหลายร้อยตัวอยู่นะครับมีหลายร้อยตัวอยู่สำหรับ วัวที่เห็นในคลิปนี้ หรือนะครับท่านที่ต้องการ ให้ผสมให้ก็ 30,000 กว่าๆอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ความสวยงามของแต่ละตัวบางตัวเขาออกมีเชื้อวัวนมเยอะอย่างตัวนี้เชื้อเจอร์ซี่เขาจะเยอะหน่อย แต่ก็ยังผ่ามาแล้วนะ ผ่ามาแล้วนะครับตัวเนี้ยตัวที่เห็นในคลิปอยู่ตอนนี้ สูง140นะครับวัวตัวนี้ช่วงตัวยาวเกือบ2 เมตร นะครับลองนึกภาพว่าโครงสร้างของเขาวัวทุกตัวที่ฟาร์มบางท่านอาจจะถามว่าทำไมผอมมาทำไมไม่อ้วนตอบชัดเจนตรงนี้เลยนะครับว่า ผมต้องการสกอร์วัวที่ต่ำนะครับไม่ให้อ้วนมากนะครับเพื่อการผสมที่ดี แต่ถ้า ขุนเนี่ยเขาตึงขึ้นเนี่ยครับก็เขาตึงกว่านี้ได้เยอะมากเลยแต่ที่สำคัญนั้นไม่อยู่ที่ตัวหรอกครับอยู่ที่ลูกของเขา เมื่อเอาบีฟมาสเตอร์มาใส่แม่ที่โครงสร้างใหญ่แบบนี้นะครับโครงสร้างเขาก็จะไปทางใหญ่เนี่ย เยอะมากแล้วข้อดีของวัวสามสายเลือดหรือวัวที่มี ส่วนผสมของวัวนมอยู่เนี่ยนะครับก็คือ เขาจะให้น้ำนมที่เยอะในการเลี้ยงลูก และก็มีน้ำนมที่มากพอ ไปตลอดจนลูกเขาหย่านมนะครับคุณภาพน้ำนมที่ดีนะครับ นั่นคือข้อดีก็ไม่ต่างจากวัวไทยคือวัวทั้งสองชนิดนี้ครับถ้าจะให้โดดเด่นเลยเหมือนชาโลเล่เหมือนแองกัสเหมือนอะไรก็ไม่ขนาดนั้น แต่ท่านที่ มองเป็นทางเลือกที่มองว่าวัวไทยโครงสร้างมันเล็กนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ เพราะว่าราคา เพิ่มขึ้นมาไม่มากนะครับ เพิ่มขึ้นมาไม่มากวัวไทยเราเปิดอยู่ที่ 26,000 ตัวนี้ก็อยู่ที่ 30,000 กว่า 36,000 38,000 ในการผสมท้อง แล้วก็มีวัวท้องว่างนะครับปล่อยไปก็เหลือ 20,000 ไปปลาย อันนี้ก็คือนำไปพัฒนาได้เลยตัวนี้เรามีแบ่งอยู่100กว่าตัวนะครับ หลักร้อยนะครับ100กว่าตัวที่เป็น3สายเลือดนะครับแล้วก็มีประมาณ200กว่าตัวที่เป็นสายเลือด50ระหว่าง วัวนมกับบีฟเลยนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างโดยชัดเจนอันนี้เป็นลูกวัวไทยนะครับลูกวัวไทยที่เป็นพ่อบีฟมาสเตอร์ที่เกิดจากแม่วัวไทยนี่คือตัวแม่เขาแม่นี่สูงแค่เมตรเดียวนะฮะ ลูกเนี่ยตอนนี้สูงกว่าแม่ละนะครับน่าจะไปประมาณเมตร10เมตร15อันนี้คือบีฟมาสเตอร์ที่เกิดจากวัวไทยนะครับเกิดจากวัวไทยก็สวยอยู่ บางตัวก็ไปทางพ่อเยอะบางตัวก็ครึ่งพ่อครึ่งแม่บางตัวก็ไปทางแม่ก็มีนะครับมันก็มีปนๆกันไปอันนี้คือเราให้ดูความแตกต่างโดยชัดเจนนะครับว่าลูกวัวบีฟมาสเตอร์ไทย เป็นยังไงนะครับแล้วก็ลูกวัว3สายเลือดที่มีส่วนของวัวนมเป็นยังไงด้วยโครงสร้างเขาก็ชัดเจนอยู่แล้ววัวไทยที่ ให้ลูกบีฟมาสเตอร์เนี่ยยังไงก็ดีกว่าแม่แน่นอนนะครับโครงสร้างก็ดีเหมือนกันแต่ถ้าจะให้ไปถึงวัวสายพันธุ์ยุโรปแบบนี้มันก็ไปไม่ถึงนะครับไปไม่ถึงต้องยอมรับข้อนี้ เขามีความใหญ่จริงๆนะครับเขามีความใหญ่จริงๆนั่นแหละครับ ก็คือในคลิปนี้นะครับย้ำว่าเป็นการตอบคำถามเนาะเป็นคลิปสั้นๆนะครับที่ทำขึ้นมา ว่า มีแบ่งไหมสำหรับ สายพันธุ์บีฟมาสเตอร์นะครับเลือด 50% คือหมายความว่ามีสายเลือดบีฟเนี่ยอยู่ในตัวเขาเนี่ย 50% มีนะครับมีแต่ว่า แม่ของเขานี่ก็อาจจะเป็นลูกผสมบ้างเป็นวัวนมสายพันธุ์เจอร์ซี่บ้างนะครับ อันนี้คือเรามีแบ่งนะครับมีแบ่งสำหรับท่านที่ต้องการ โครงสร้างนะครับที่ใหญ่ แล้วก็เป็นวัวสายพันธุ์ยุโรปนะครับ อันนี้คือตอบโจทย์ในเรื่องนั้นแน่นอนนะครับแน่นอน แบ่งอยู่ที่ 20,000 กว่าบาทนะครับท้องว่างนะ แล้วก็ผสมท้องอยู่ที่ 30,000 กว่านะครับแยกเพศนะครับท่านจัดสรรหา น้ำเชื้อมาเองนะครับมาให้เองหรือให้ทางฟาร์มจัดสรรให้ก็ได้ราคาจริงนะครับแยกเพศจะอยู่หลอดหนึ่ง 4,000 กว่าบาทนะครับ 4,000 กว่าบาทหรือ 3,000 กว่าบาทแล้วแต่ที่ขายนะครับแล้วแต่ที่จะได้มานะครับก็ท่านที่สนใจนะครับเข้ามาคุยกันที่ฟาร์มนะครับเข้ามาคุยกันที่ฟาร์มแล้วก็มาดู ตัวมาดูสเปคของท่านดูนะครับว่า ต้องการแบบไหนในภาพ2ตัวนี้ตั้งท้องแล้วนะครับเป็นของลูกค้าของเราที่สั่งทำไว้ นะครับเป็นของลูกค้าของเราที่สั่งทำไว้ที่จังหวัดตากนะครับแล้วก็ของคุณพี่ที่สระบุรีนะครับ นะครับก็ ท้องคาสโนวานะครับได้ ใกล้จะ3เดือนแล้วนะครับใกล้จะ3เดือนแล้วใกล้ครบกำหนดการส่งกันแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ทำมาแค่ 14 นาทีสั้นๆนะครับ ท่านที่สนใจนะครับท่านที่สนใจที่จะใช้วัว 3 สายเลือดประเภทนี้นะครับที่เป็นวัวสายพันธุ์ยุโรปนะครับมีเลือดของวัวนมเพื่อให้น้ำนมที่ดีนะครับท่านที่ไม่ได้มองความสวยงามแบบ ของแม่มากมายแต่ไปเน้นว่าลูกให้เด่นมากๆเลยเนี่ยตัวนี้ โอเคกว่าวัวไทยขึ้นมานิดนึงอยู่นะในระดับหนึ่งเลยนะ แต่วัวไทยก็ดีดีเหมือนกันนะครับไม่ได้บอกไม่ดีก็ยังยืนหยัดว่าดีอยู่ มันก็ราคามันซอฟนะครับแล้วก็มันก็พัฒนาได้เต็มที่เช่นเดียวกันนะครับแต่ท่านที่ต้องการเป็นวัวสายพันธุ์ยุโรปนี้ก็เข้ามาดูนะครับหรือไม่ก็โทรสอบถามได้นะครับในเบอร์โทรด้านล่างที่ให้ไว้ในคลิปนี้ นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับนานมากแล้วที่ผมไม่ได้ทำคลิปลงมานะครับเนื่องด้วยนะครับอยู่ในภารกิจการ ผลิตวัวไทยนะครับก็ ให้กับลูกค้าที่สั่งเข้ามานะครับยังไม่เสร็จสิ้นภารกิจ นะครับก็เลยยังไม่ได้มีการลงคลิปเพิ่มเติมอะไรนะครับในการที่จะแบ่งปันวัวท้องออกมาเพราะว่าสัญญาที่มีอยู่ก็เต็มพอดีนะครับ นี่ครับยืนเรียงสวยๆ4ตัวสำหรับผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ ถ้าเลี้ยงให้ตึงๆไม่ต้องเลี้ยงให้ผอมแบบผมเนี่ยยังไงก็ดี ดีสวยงามแน่นอนนะครับตอบโจทย์ในท่านที่ต้องการได้วัวสายพันธุ์ยุโรปไปเป็นแม่บล็อกของ Beef Master เพื่อให้ลูกสวยๆตัวอ้วนๆนะครับใหญ่ๆแล้วก็ส่งเนื้อดีต่อไปและได้โครงสร้างเป็นวัวสายพันธุ์ยุโรปเช่นเดียวกันนะครับท่านที่สนใจนะครับ โทรมานะครับตามเบอร์นี้ 0659952899 นะครับหรือไม่ก็เดินทางเข้ามาที่ภูพยัคฆ์ได้เลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ